เรียบร้อยครับพี่น้องครับ วันนี้มาพอกับไอ้ตามกับ
ประธานฮ่าง
ในช่อง
ไอ้ตาม
ไอ้ตามบริการประธานฮ่างนะครับ วันนี้นี่ครับข้าวเที่ยงนะครับ ที่ทุ่งนาประธานฮ่างนะครับ
ครับไปพุ้นกินปลามาพี่กินข้าว
อ่า ไปนั้นกินเหล้ามานี่กิน
สูบชาไอ้บ้า
เฮ้ย นี่นะครับพี่พี่น้องครับ
แนวบดี
อ่า อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือย่างเนื้
อันนี้
อย่างหมู
ครับ
อันนี้ไอ้แกงอ่อมกระดูกหมู
อื
เอ่อ
ม อันนั้นคือ
อันนี้ส้มตำแล้วก็ใส่หอยหอยเชอรี่
โหท่าน
อันนี้เจอันนี้ทีเด็ดทีเด็ด
อะไรครับท่าน
แจ่วมะกอกกูหลบหลอน เออมึงจะสับกู
ถือว่าดีถือว่าดีเนาะ
อืม เอาบ่ต้องว่าหลาย
มามาพี่น้องมา ต้องเอาหลายครับสำหรับเบ้าฮากับเบ้าตามเนาะ
นะ ก็ ข้าวข้าวก็มีแค่นี้แหละลูกลูกเมียก็ยังไม่ได้กินเลย มึงมาทุกวันตาม
งัดพี่น้องงัด
งัดเอา
อ่ะลองซิมกันนะครับคำแรกเนาะ
อ
อื
ม แจ่วมะกอก
ม ดูนะ
อืม
อืมอร่อยนะฮะนะ
ส้มตำนะใส่หอย
มันไม่ต้องกินข้าวเที่ยงกัน
อืม
อืม ท่านระวังนะกินเนื้อเยอะไม่ดีนะ
ทำไม
ท่านยังเจ็บฟันอยู่กูเป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงกู
นะครับ
หรือมึงเป็นห่วงตัวมึง
ก็ไม่อีกเลย
กลัวไม่อิ่มใช่ไหม
สงสัยไม่อิ่ม
อืมไอ้ฟูแลบทำอะไรอ่ะ
โอ้ยตาม มาดูแฟลบ
โอ้โหชุดมึงเนาะทำงานเลยเนาะ
โอ้ยังร้อนๆอยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
เอาสามตอนนะ
นี่ครับตอนเช้าเราก็ทำนะท่านเนาะ
ตอนเช้าทำอะไรนะเมื่อเช้านี้
อืม
เช้าเราก็พัฒนาเนาะ ของเข้า เผื่อ เอฟ ซี มาหากลัวรถยูลง
อืม เช้านี้ไอ้ตามไป มึงขับรถไถเป็นใช่ไหม
ขับปินครับท่าน
อ้ามึงก็เอาลงให้ เอฟ ซี ดูด้วยว่าจริงไหมหรือมึงอุปโลกเอง
อืม เนี่ย เบื้องหลังผมมันไม่ธรรมดานะ
มโน
เสียรถไถเนี่ยมัน
เกลือเกลือเกลือนล้วนๆเบื้องหลังมึง
ว่าไป น้ำเนื้อกินกัน
โอ้หอนหอนเลย
อืม
อืมโทรศัพท์เนี่ย
อืม มาเนี่ย เมียนะท่านโทรมา
ฮัลโหลครับ อ๋อยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าว่าจะไปเที่ยวเหนือเดี๋ยวจะไปหน้าร้านมีหน้าร้านอยู่ใช่ไหม
ไปเที่ยวเหนือนะครับ
อ๋อ เออครับครับ
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สามวัน
ไอ้จืด ใครมานะ
ไปเที่ยวพะเยาเลยแถวนั้นแหละหาเที่ยว
อ๋ออะไรใครอ่ะ
เอาติวข้าวมาด้วย
หาดูหมอกดูอะไร
เสียงพูดเหรอเอาติ้วเข้ามาด้วย
ข้าวหมดพอดี
เด็ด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 เข้าหมดพอดีมามามาเสียงพูดกินกัน
อ่าโอเคเดี๋ยว ครับผมครับ
ไปยังพูดชัด
เอา เสียงเสียงพ้น
ยังพูด ไม่เห็นหน้าเห็นตาโอ้
โอ้โห
คุณจะเห็นหน้าเห็นตา
เลิก เลิกเอากินข้าวอย่าไปกินอย่างอื่นมันไม่ดี
อืมข้าว
เลิกอมหลอดแล้วเนาะ
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้วเอานี่นี่กินนี่ได้อ้วนๆนี่อืมข้าวฝั่งนู้นด้วย อืม
เพิ่งได้เห็นหน้าเนาะ ไม่
น่าเสียงพ่น
ยากงานเหรอ
ยากนะ
ไม่ได้ยากงาน
จีเบาเหล่าบ่เบาเหล่าบ่อะไรบ่เหล่า
อืมเอาเลย
เขาทำอะไรฮะ
ให้กูพูดความจริงหรือพูดเล่นๆเอาเล่นๆก็คือ
เอาเล่นๆก่อน
นั่งสมาธิอยู่บ้านอืมฝึกสมาธิฝึกอะไรกรรมฐาน
อืม ครับ
อืม
ถ้าเรื่องจริงล่ะ
สูบมาไอ้บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ใช่เลิกแล้วเป็นคนดีแล้ว
หยอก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 
อืม
เนี่ย
ก็ <coughs> ช่วยพ่อแม่ทำปลูกมะเขือ
ครับ
มะเขือเทศ ไม่มีเวลา
เอาหลานครับ
เอาหลานเลี้ยงหลานเสียงพ่นมีหลานแล้วแต่เมียยังไม่มีเนาะ
เอาหลานด้วย เสียหัวหลานด้วย
ยังครับ
ยังไม่มีเมีย
ไม่มี
อืมมันได้ตามเนี่ยก็ยังไม่มี
ครับ
มันจะเมียเขามึงเนี่ย
ไม่ฮะเดี๋ยวผมผมนั่นเลยผมมีเมียห้าคน
อ๋อหยอกหยอก
ห้าคนท่าน
เมียมึงนะ
ไม่ใช่
ไม่นางทั้งห้า
ใช่ครับนี่
อืมมึงเปลี่ยนมือบ้างนะ
ทำไมครับท่าน
อืม กล้ามมันจะขึ้นข้างเดียวมึงต้องปั่นอย่างนี้
เหมือนท่านเคยเนาะ
สองเลยกูนะ
<laughs> มามาพี่น้องมา
ไอ้บอลหิวข้าว
บัวไหลใจห่างเนี่ย
อืมอ่ะแค่นี้เลยเนาะตากล้องหิวข้าวแล้ว
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตามบริการประธานห้างนะครับเสียงคนฝากเพจวะ
เป็นยัง
แล้วก็ติดตาม
อืม
เสียงโพ่นนะครับ TikTok นะครับเสียงโพ่นพิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
อืมแล้วก็เพจเสียงโพ่นนะครับ
ใช่ครับดันช่วยพี่ชายผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตามบริการพาห้าครับสำหรับ อี พี นี้ว่าไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ